คือสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ มนุษย์เรามีอายุยืนประมาณ สองหมื่น ปี คราทีนั้นมีภิกษุสองรูปอยู่ด้วยกันณวัดใกล้ป่าแห่งหนึ่ง มีความรักใคร่ดุจพี่น้อง ภิกษุผู้อ่อนกว่ามีสัมมาคารวะเอาใจใส่ปฏิบัติพระเถระ ประดุจดังตนเป็นสามเณร ฝ่ายพระเถระเจ้าก็มีใจเฝ้าห่วงใยเอาใจ เอาใจใส่ให้โอวาทอยู่เนืองนิด เมื่อถึงคราวจะวิปริตบังเอิญให้มีพระธรรมกถึกนักเทศน์แต่งวาจาให้พระคุณเจ้าทั้งสองแตกกัน ต่างองค์ต่างก็คว้าเอาบาตรจีวรของตนออกไปจากอาวาสนั้นคนละทิศ พระธรรมกถึกก็ยึดอาวาสอยู่สบายตามลำพังแต่องค์เดียว หาได้เฉลียวใจถึงบาปกรรมอันหนักที่ตนกล่าวยุยงส่อเสียดทำลายความรักความสามัคคีให้พระแตกกัน แม้แต่น้อยไม่ ร้อยปีผ่านไปพระเถระเจ้าทั้งสองที่ถูกยุยงให้แตกกันมาพบกันเข้าในอาวาสแห่งหนึ่ง ต่างก็ปรับความเข้าใจกันแล้ว จึงทราบว่าการที่ตนหลงขัดใจกันถึงกับต้องออกจากอาวาสด้วยความเสียใจนั้น เป็นแผนการของพระธรรมกถึก ผู้คิดจะยึดเอาเอาอาวาสนั้นเป็นที่อยู่ของตน พอพระธรรมกถึกทราบจึงเกิดความละอายอยู่วัดนั้นไม่ได้ ต้องเข้าป่าไปตั้งหน้าบำเพ็ญสมณธรรม แต่อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในป่าแสนนานหนักหนา ก็ไม่อาจจะยังคุณวิเศษให้บังเกิดขึ้นได้ เพราะจิตใจไม่สงบ ความชั่วผิดที่กล่าววาจายุยงส่อเสียดให้แตกกันในครั้งนั้น ติดอยู่ในห้วงความคิด ออกฤทธิ์เป็นนิวรณ์ คอยกางกั้นไม่ให้คุณธรรมเบื้องสูงบังเกิดขึ้นได้ หมื่นกว่าปีผ่านไป ท่านก็แตกกายทำลายขันธ์ถึงแก่มรณภาพ อกุศลกรรมเพียงเป็นสุญญวาท กล่าวส่อเสียดยุยงให้พระโกรธกัน บันดาลให้พระธรรมกถึกรูปนั้นไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ดินแดนอันเป็นยอดแห่งหฤโหด ต้องถูกไฟนรกแผดเผาไหม้อยู่สิ้นพุทธันดรหนึ่ง ถึงบัดนี้เศษบาปยังไม่หมด จึงมาบังเกิดเป็นเปรตมีเพศแปลกประหลาดคือสรีระร่างกายของเขาเหมือนอย่างมนุษย์เราธรรมดาธรรมดา แต่ว่าส่วนหน้ากลายเป็นหมู มิหนำซ้ำยังมีหางงอกออกมาจากปาก เป็นการเพิ่มความน่าเกลียดน่าสังเวชให้เกิดความสลดใจแก่ผู้มาพบเห็นมากอย่างยิ่งขึ้น ตลอดเวลามีหมู่หนอนทั้งหลาย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไต่เข้าไต่ออกอยู่แถวแถวบริเวณช่องปากนั้น ต้องนั่งทรมานกาย เพราะถูกหนอนจำนวนมากชอนปากอยู่สิ้นกาลนาน